มาจ้ะ
สวัสดีจ้า
งวดนี้ สุดปัง มาจ้ะ
สวัสดีจ้าที่รักจ๋าขอต้อนรับเข้าสู่พลังงานความปังนะคะเพจของอาจารย์ชัดอาจารย์เคค่ะวันนี้เราไลฟ์สดกันอยู่ที่อาจารย์ชัดอาจารย์เคนะโม
นะโมโอมรวยเร็วนะครับ
โอมรวยเร็วนะคะซึ่งเป็นเพจเปิดใหม่ของเรานะคะเพราะว่าทั้ง3เพจของเราเนี่ยนะคะมีปัญหาทางด้านของการตอบกับแชทนะที่รักนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะปล่อย CF สินค้าเลยนะสำหรับใครที่ฟังเราอยู่ตอนนี้อาจารย์หนูเข้าไปไหนอาจารย์บอกว่า CF แล้วมันติดทำไมไม่ติดนะคะบางครั้งเนี่ยเราไปอยู่ในเพจที่ ก๊อปปี้อาจารย์นะคะบางคนเนี่ยบางท่านเนี่ยเขา แค่ไว้ทำเป็นเรียกไลค์เรียกแชร์เนาะอาจารย์เนาะ
ค่ะ
คราวนี้ใครที่อยากจะ CF สินค้าของเราและหาเราไม่เจอจริงๆหรือว่าโอนเงินแล้วในเพจที่ ดูแต่ว่าไม่ใช่เพจจริงทำยังไงถึงจะเจอเอาคราวนี้วันนี้เราจะขึ้นทั้ง ID Line และ QR code ของ Line ให้ทั้งคลิปเลยนะที่รักนะคะ
ครับผม และที่สำคัญอาจารย์ขา
นะ จ้ะ
เดี๋ยวก่อนไปถึงเลขธูปแท่งที่2ของอาจารย์
จ้ะ
เรามาอุ่นเครื่องกันที่ธูปแท่งแรกของอาจารย์ชัดก่อน
จ้ะ
เมื่อคืนนี้ใครได้ดูแล้วบ้างเมื่อคืนใครได้ดูแล้วบ้างนะครับเราพิมพ์สุดปังให้หน่อยนะครับใครเข้ามาแฟนเพจที่เข้ามาแล้วพิมพ์สุดปังให้อาจารย์ชัดหน่อยครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้านะคะต้อนรับเข้าสู่พลังงานความปังวันนี้วันที่ 15 ตุลาคม 2564 ค่ะที่รักค่ะ
ครับ
วันนี้เรียกได้ว่าเป็นวันที่เฮงปังดังรวยของเราอีกหนึ่งวันนะคะเป็นวันของความหวัง
เดี๋ยวใครเข้ามาแล้วพิมพ์สุดปังให้หน่อย
นะคะเป็นวันของความปังความหวังเลยนะวันนี้เดี๋ยวเราจะปล่อย ธูปแท่งแรกให้นะคะสวัสดีค่ะที่รักค่ะ สวัสดีจ้าที่รักนะคะมาจ้าเดี๋ยววันนี้อาจารย์แค่จะปล่อยธูปแท่งแรกเรียบร้อยแล้ววันนี้เรามีนัดปล่อยธูปแท่งที่2แต่อย่างที่บอกที่รักทุกคนเลยค่ะว่าเนื่องด้วยเพจเปิดใหม่มาเพราะเพจเก่า3เพจเนี่ยถูกปิดการมองเห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์แค่อาจจะต้องพูดไปแล้วก็ตัดหน้ามาที่อาจารย์แค่บ้างแล้วก็ที่ เลขธูปบ้างนะคะเพื่อรักษาสถานภาพของ Facebook เนี่ยให้อยู่ยืนยงนะคะจนถึงงวดหน้าและงวดต่อๆไปนะที่รักนะคะแล้วก็จะมีการปล่อย CF สินค้าสำหรับใครที่อยากได้เลขธูปแบบนี้แต่อันนี้เป็นของครั้งที่แล้วนะใครที่ได้อยากได้เลขธูปแบบเนี้ยที่ได้สูตรเต็มไปที่จะมี38อย่างเงี้ยเมื่อครั้งที่แล้วอย่างเงี้ยนะคะสูตรเต็มแบบเนี้ยแต่เป็นของงวดที่จะถึงนี้นะคะเดี๋ยวอาจารย์เคจะจุดแล้วใส่ไปให้ในกล่องสำหรับพี่ๆท่านไหนที่อยากได้เลขธูปก่อนแต่ใครไม่อยากได้เลขธูปก่อนค่ะรอลุ้นคลิปวิดีโอพร้อมเราทุกก่อนวันที่ ฉลากกินแบ่งออกนะคะประมาณ2วันจ้ะพี่จ๋าวันนี้เรามีนัดทำบุญกันด้วยนะ นัทที่รักนะคะขออนุญาตประกาศนิดนึงค่ะวันนี้เรามียอดเงินทำบุญนะจากการปล่อย CF สินค้าเนี่ย 10,000 บาทยอดส่วนตัวของอาจารย์เค 5,000 บาทยอดส่วนตัวของอาจารย์ชัดที่สวดมนต์ไหว้พระอีก 2,000 บาทนะคะมีพี่ๆน้องๆร่วมกันมาอีกนะคะรวมแล้วเนี่ยทั้งหมดคือ 18,411 บาท แต่ว่าไม่ได้รับเรี่ยไรจากแฟนเพจนะของแฟนเพจเนี่ยตัดมาจากการที่ปล่อย CF สินค้าอยู่แล้วคือทั้งหมดเนี่ยหนึ่งงวดเนี้ย15 วันเนี้ยตัดทำบุญ 10,000 บาทนะคะรวมแล้วเราจะทำบัญชีกลางคำชะโนด 10,000 บาทอนุโมทนาบุญด้วยนะคะแล้วก็มูลนิธิปอเต็กตึงอีก 4,411 บาทนะคะศิริราชมูลนิธิอีก 2,000 บาทนะคะที่รักนะคะแล้วก็กลุ่มเส้นได้อีก 2,000 บาทค่ะนะคะเราทำบุญกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนนั่นก็คือบัญชีกลางคำชะโนดนะคะนะอาจารย์แค่ไม่กล้าปล่อยรหัสอื่นเลยนะเลขหาม ให้พี่ๆติดไว้แค่2หาง นะคะ404พี่ทันไหม เลขหามให้พี่ติดไว้2หางคือ404นะถ้าหา404ไม่ได้หา04ค่ะที่รักนะคะ ระหว่าง404นะคะหา
อ๋อเดี๋ยว
ได้
มันจะค่อยๆทยอยครับ ใจคอไม่ดี
<laughs> อาจารย์ชัดใจคอไม่ดีเลยนะเพจนี้เพิ่งเปิดมาเราก็ว่าเขียวเขียว <laughs> จะส้มแล้วเหรอทำไมอาจารย์แค่พูดแค่นี้เขาจับที่หน้าความสวยที่หน้าหรือเขาจับยังไงแต่ว่าอาจารย์แค่มีข้อเสียอย่างหนึ่งนะที่รักนะก็คือเกิดมาสวยตั้งแต่เกิดอ่ะก็เลยโดนก๊อปเยอะพอโดนก๊อปเยอะไลฟ์พร้อมๆกันมันก็มีปัญหาค่ะคุณแม่นะสิไม่น่าเลยนะคะน่าจะให้เราเกิดมาแล้วเลือกได้หน่อยหนึ่งที่รัก <laughs>
ถ้าเลือกได้ก็ต้องเลือกสวย
หนูอยากสวยกลางๆค่ะอาจารย์เป็นคนได้ดูไม่เบื่ออย่างเงี้ยแม่ก็ดันให้สวยมากอีกอะนะคะไม่รู้จะทำยังไงจริงๆ
อันนี้ก็สวยสวยสวยไม่บรรยะบรรยัง
มีพระศรีวลีไหมจริงๆมีพระศรีวลีล้อมเพชรนะอาจารย์ไม่รู้ว่าป้า ถามป้าหนูหน่อยได้ไหมคะ พระศรีวลีล้อมเพชรที่นี่พระศรีวลีล้อมเพชรมีจ้ะที่รักเดี๋ยวให้พี่สาวลองดูเช็คว่าเหลือเท่าไหร่นะคะนะอ้าวใครที่ระบบไม่ดูดชอช้างเลขหนึ่งพิมพ์อย่างนี้นะพี่เท่ากับ2อาจารย์ขึ้นแล้วเหรอคะกลอค่ะกากเจียวอาจารย์ขึ้นแล้วเหรอ
ยัง
เหรอแฟนเพจพิมพ์แล้วอะ
ยัง
<laughs> ใครอยากได้อาจารย์ขึ้นให้หน่อยได้ไหมคะข้างๆ
<laughs> พูดเอาก็ได้พูดเอาก็ได้
ได้จ้ะ
ถ้าเป็นกากล้วน เดี๋ยวนะ
กากล้วน
กากล้วนให้พิมพ์กอไก่ลอลิงหนึ่ง
ก็ไก่ลอลิงหนึ่งนะคะ
กากล้วนนะ
จ้ะ
ถ้าเกิดกากกระเทียมก็คือกากหมู เจียวกระเทียมก็คือกอไก่ทอทหารหนึ่ง
กทหนึ่งนะคะ
กทอทหารพูดด้วย
กลหนึ่งกับ นะคะกลหนึ่งนี่หมายถึงไม่ต้องเท่ากับหนึ่งนะคะกลแล้วก็เลขหนึ่งติดกันเลยค่ะที่รักขานะคะ
ลอลิงนะครับ
กลหนึ่งคือกากล้วนนะคะถ้ากากแต่กากเจียวกระเทียมอาจารย์ไปทำกะหล่ำผัดน้ำปลานะ
โอ้โห
โอ้โหแซ่บอีหลีแล้วก็
แซ่บ
หนูไปกินกับก๋วยเตี๋ยวเราบ้านเราชอบทำก๋วยเตี๋ยวอะโอ้โหอร่อยมาก
ก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวอะไรเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกเนี้ย
อ้าวมา
มาจ้า
593 จุดปัง
593 593
เลข3ก็เลข8เขาบอกว่าตัวเดียวกันนะอาจารย์
ใช่593ต้องบอกพี่ๆไว้ก่อนเลยนะคะว่าเดี๋ยวเลขธูปขึ้นหมดแล้วเราจะขึ้นเลข เขาเรียกเลขอะไรเอ่ยพี่ๆต้องรีบนะคะ
เลขสูตร เลขสูตรไขว้
รีบแคปเลยนะอาจารย์แค่จะขึ้นเลขไขว้ให้นะคะเดี๋ยวอาจารย์แค่จะขึ้นเลขไขว้ให้เลยนะคะ มีคนอยากกินทักกอล้อไขว้ต่อเลยนะที่รักนะคะเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นเลขไขว้ต่อเลยนะ แฟนเพจจะได้เห็นเลขไขว้3ไขว้2นะเห็นไหมจ๊ะ ไขว้3ไขว้2จ้ะ แคปได้เลยที่รักปัดคอมเมนต์หน้าจอออกแล้วแคปค่ะที่รักก็เป็นของขวัญชีวิต <laughs> ถูกบ่อย <laughs> นะที่รักลอตเตอรี่ซื้ออย่างนี้นะคะเดี๋ยวจะ ค่อยๆเป้ยออก ค่อยๆเป้ยออกให้เห็นตัวเลขนะคะที่รักนะ
อาจารย์กากหมูอาจารย์ยังไม่ทันขายจะหมดแล้วเนี่ย
จ๋า ก็กากหมูหนูยังไม่ทันพิมพ์อาจารย์พิมพ์ให้หนูหน่อยค่ะ กากล้วน
มันจะหมดแล้ว
นะรหัส อาจารย์พี่เขาจะเห็นของหนูไหม
ไหนดูดิ มันก็อยากโชว์จัง
หนูอยากโชว์อะ ทัน6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7เลขนอนมาให้หน่อยค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวอยู่ไหนแล้วไม่รู้เดี๋ยว
เลขนอนมาเลขนอนมา เลขนอนมา เลขนอนมาแต่ให้อาจารย์ชัดขึ้นให้นะคะ สรุปเลขนอนมาให้อีกรอบนะคะแล้วก็จะสรุปเลขธูปที่ไขว้ให้อีกรอบนึงแล้วก็เดี๋ยวให้อาจารย์ชัดสวดมนต์นะที่รักนะอ้าวชุดนี้ก่อน จริงๆเขาไม่ให้ขึ้นด้วยนะเขาบอกว่ามันผิดกฎหมาย นะคะ
ผิดกฎ Facebook
ขอโทษค่ะไม่ใช่ผิดกฎหมายขอโทษค่ะผิดกฎ Facebook นะคะเก่งมาก นะ